ตื่นนอนพร้อมกันเลยลูกนะไม่แต่บีนะแต่บีเจ็บนะ
มันเอาจุ๊บออก
โอ้ลูกไม่ร้องไม่ร้องลูกมา ไม่ร้องนะ นะเดี๋ยวไปเกี่ยวรถเล่นกันแล้วนะลูกนะเดี๋ยวไปนั่งรถเล่นกันแล้วนะไม่ร้องนะ เอาตังตัวนี้ก่อนกันตังตัวนี้ก่อนเดี๋ยว ตังน้องเอาน้องนอนก่อนนะน้องนอนก่อนนะลูกนะเอาน้องนอนเอาน้องนอนก่อนน้องนอนก่อนลูกเอาจุ๊บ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 ไม่ต้องร้องนะลูกนะอ้าวพี่นี่เพิ่งตื่นมาลูกมาเดี๋ยวมา เอานอนแต่ลูกน้องนอนเล่นก่อนลูกน้องนอนเล่นก่อน ไม่ได้อุ้มไม่ได้ร้องก้นนั้น ไม่ได้อุ้มไม่ได้เพราะมันร้องก้นนั้น เอานอนนอนโอเคโอเคลูกนะ รักรักรักที่สุด ไม่ร้องลูกนอนแต่นอนนอนนอนนะไม่ร้องไม่ร้องนี่ไปจ้าอุ้มเลยนี่อุ้มน้องอยู่นี่ นาบิ๊กมาแล้วนู่นลูกนาบิ๊กเดี๋ยวนาบิ๊กมาแล้วน้องบิ๊กเดี๋ยวกับบิ๊กนะเดี๋ยวกับนาบิ๊กกันนะลูกนะ เดี๋ยวนาบิ๊กนะน้องนอนอยากนอนอีกโอ้โอ้โซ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 อยากนอนอีกลูกอยากนอนอีกค่ะ อยากนอนอีกค่ะ ลูกนะไม่พี่ใจดีอะลูกพี่ใจดีอ๋ออยากนอนอยากนอนเลยนี่เพิ่งตื่นมาเพิ่งตื่นนอนพร้อมกันนะลูก อันของน้องโซ่ ของพี่โมเน่ลูกคนละตัวกันนะลูก